ค่ะเดี๋ยวเรามาถัก ตัวดอก อันนี้ป้าจะทำเป็น กล้วยไม้หางกระรอกนะคะ นี่ใครจะไปเติมสีสัน เข้าไปอีกก็ใช้ได้ทำได้ ป้าใช้ซัมเมอร์เส้น18นะคะ เข็ม 1.25 หรือใครจะใช้เล็กกว่านี้ก็ได้ไม่เป็นไร เอาที่เราเกี่ยวแล้วไหมไม่แตก ขึ้นที่โซ่7 1 2 3 4 5 6 7โซ่7พันหัวเข็ม2ครั้ง นับไป1 2ลงหลักที่3นับจากข้างล่างไป ลงหลักที่3ปลดทีละ2แล้วก็ปลดหมด พันหัวเข็ม2ครั้ง ปลด2เหลือไว้2ได้แบบนี้รวบ โซ่1 4 4 2เส้นนี้ เสร็จแล้วโซ่เอ้ยไม่ใช่พันหัวเข็ม2ครั้ง ปลดหมด โซ่4 4ได้แบบนี้แล้ว มา4ที่โซ่ ถัดมา ทำกลีบเหมือนเดิม โซ่4พันหัวเข็ม2ครั้ง อันแรกปลดหมด อันที่2ยางแล้วก็พันอีก2ครั้ง รวบ โซ่1จิ้มไป2หลัก 4แล้วก็พันหัวเข็ม2ครั้ง ปลดหมด โซ่4 4เสร็จแล้วก็มา C ที่กีบถัดมา เอ้ย C ที่โซ่ที่เหลืออีก1โซ่เนี่ย ไหมป้าใช้เส้นเล็กมันจะเห็นยากหน่อยนะคะ ใครจะใช้เส้นขนาด20ก็ได้นะ 1 2 3 4รวบโซ่1 4 กลีบที่3อันนี้เป็นกลีบข้างบนนะคะ แต่ไปกลีบข้างล่าง โซ่1ค่ะ เมื่อสีเสร็จแล้วโซ่1เสร็จแล้ว ให้เราจิ้มใต้ดอกสุดท้ายนี้นะคะ แล้วก็มา หัวเข็มอะจิ้มไปดอกแรกที่เราขึ้นครั้งแรกเนี่ย จิ้มไปที่ใต้ดอกตรงนี้ อย่างนี้เสร็จแล้วก็ ดึงซีมาแล้วก็โซ่1 2 3 4พันหัวเข็ม2ครั้ง จิ้มไปตรงที่เราซีมาแล้วเราล็อกโซ่ตรงเมื่อกี้เนี่ยมันจะมีเส้นตรงนี้ พันหัวเข็ม2ครั้งยังปลดไม่หมดนะคะ แล้วก็ทำอีกครั้งหนึ่ง กลีบข้างล่างนี้เราจะทำเล็กกว่ากลีบข้างบนนะคะ นี่แล้วก็โซ่1 1 2 3 4 4ที่เดิม เสร็จแล้ว ให้เราจิ้มใต้กลีบแรกที่เรานัดเมื่อกี้เนี่ย จิ้มไปข้างใต้นี้นะคะ แล้วก็ กดลงมากลีบที่2ตรงนี้ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะเนี่ย นี่ ตรงนี้ใครจะ C หรือจะ X ก็ได้นะคะนี่ X ก็ได้อย่างนี้ ก็1 2 3 4พันเข็ม2ครั้ง แล้วก็ จิ้มไปตรงเส้นที่เรา เส้นระหว่างเนี้ย ที่เราลอดไป ตรงนี้แล้วก็รวบ 1 2 3 4 4เสร็จแล้วเราจะเก็บปลายไหมด้วยการ จิ้มแบบนี้เหมือนเดิมนะคะนี่ จิ้มตรงนี้เหมือนเดิม เหลือปลายไว้พันก้านด้วย ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ แบบนี้นะ เสร็จแล้ว เราจะใช้ไหมสีที่เราต้องการทำเกสรเขา1 2 3เส้นนี้เป็นเส้น20นะคะเผอิญป้าเส้นเบอร์18มันไม่มีสีที่ป้าต้องการป้าก็เลยใช้เส้น20ทำแทน โซ่3แล้วก็พันนกเข็มทำ F ใครต้องการเกสรยาวหน่อยก็โซ่4โซ่อะไรก็ได้นะคะตรงนี้ ทำ 2F แล้วก็ โซ่2 4เสร็จแล้วก็ ตัดเลย ตัดเลยไว้พันก้านนิดหน่อย อันนี้ป้าจะใช้ลวดเบอร์26ใครอยากได้เกสรใหญ่ก็เพิ่มมาแล้วนะคะเพิ่มหลักเอา ใช้ได้ไม่เป็นไรแล้วแต่ว่าเราจินตนาการ งานของเรานะ วันนี้พูดเพี้ยนๆชอบกล ลิ้นเป็นแห้งๆ เอาลวดใส่ตรงกลางนี้แล้วก็หนีบ แต่เราจะพัน ไม่ต้องยาวมากพันนิดหน่อยพัน บีบลวดตรงนี้ให้ แนบๆนะคะให้แนบกัน ประมาณนี้ก็พอ เก็บ เสร็จแล้ว ให้เรานำไปหนีบให้เรียบร้อยก่อนนะคะ นำไปหนีบให้เรียบร้อยเสร็จแล้วมันจะเป็นมี2ช่องตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยระหว่าง2ช่องเนี้ย ให้เราเอา ขาเนี่ย ทางออก แล้วก็แย่ลงไป แล้วก็เกี่ยวปลายไหมตรงนี้ลง จัดก่อน เกสรตรงนี้ไม่ตรงพันก้านตรงนี้ไม่ต้องเยอะมากนะคะ ก้านจะได้ไม่ยาวเกิน ดูกลีบด้วยนะ ตอนใส่เกสร กลีบล่างจะต้องอยู่ด้านบนนี้ เกสรจะต้องหงายขึ้นนะคะ แล้วเราก็เก็บไปหมายอย่างเงี้ยพันเลยพันก้านเลย เดี๋ยวเราไปหนีบให้เรียบร้อยก่อนใส่เกสรก็ได้นะ ใครจะ ทำแบบนี้ก่อนแล้วไปหนีบก็ได้แล้วแต่ถนัด นี่ พันยาวเท่าไหร่นี่ป้ายังไม่รู้นะเพราะป้าดูของรอดูของจริงก่อน ดอกไม้ที่บ้านป้ากำลังจะบาน แต่พันยาวเท่าไหร่นี่ยังไม่แน่ใจว่าก้านจริงๆเขายาวจาก ตัวก้านหลักเขาอะเท่าไหร่ นี่ แล้วเราก็ กดลง กดลงแล้วก็กระดกขึ้นนิดหน่อย นี่เอาตัวที่ ป้าหนีบเรียบร้อยแล้วให้ดูแบบนี้นะคะ นี่ เราก็จะได้แบบนี้ โอเคทำกันดูนะคะ